สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกเด่นอนันต์ยอดลาดครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีสร้างเงินแสนด้วยโปรแกรม ออโต้ชิป มากิพลัส ครับ ก่อนอื่นมารู้จักผลิตภัณฑ์ Beyond มากิพลัส กันก่อนนะครับ Beyond มากิพลัส คือสุดยอดเครื่องดื่ม antioxidant จาก superfruit และเบอร์รี่เข้มข้นนะครับ ช่วยทำให้เลือดสะอาดตับแข็งแรงครับ ตับถือว่าเป็นอวัยวะสำคัญมากที่สุดอย่างหนึ่งในร่างกายของเรานะครับ พวกเราเคยมีอาการแบบนี้กันบ้างไหมครับ อ่อนเพลียไม่สดชื่นเหนื่อยง่าย ตาแห้งตาเหลือง ป่วยง่ายไม่สบายบ่อย ติดเชื้อง่าย ผิวพรรณไม่สดใส ผิวเป็นจ้ำหรือแห้งคัน อาหารไม่ย่อย ท้องอืด อุจจาระสีผิดปกติ ไขมันและก็น้ำตาลในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง อาการเหล่านี้นะครับอาจเป็นสัญญาณของตับอ่อนแอ เนื่องจากอนุมูลอิสระทำร้ายตับของเรานะครับ ซึ่งอนุมูลอิสระในร่างกายของเราเนี่ยสามารถเกิดขึ้นจากพฤติกรรมของเราเอง เช่น การอ้วน ขาดการออกกำลังกาย รับประทานอาหารไขมันและน้ำตาลสูง อดอาหาร สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ นอนดึก ทำงานหนัก เครียดนะครับ หรือว่ารับประทานยามากเกินไปก็เป็นสาเหตุได้เหมือนกันนะครับ วันนี้มีผู้คนทั่วโลกนะครับ มีผู้คนจำนวนมากเสียชีวิตจากโรคเรื้อรังต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นโรคที่ไม่ติดต่อ เช่นโรคหัวใจ หลอดเลือดสมองตีบนะครับ ความจำเสื่อม เบาหวาน มะเร็ง และอีกมากมายหลายโรคนะครับ นิตยสารไทม์นะครับ ได้ให้ข้อมูลไว้ว่าฆาตกรเงียบที่ฆ่าชีวิตและก็สุขภาพของผู้คนในยุคนี้ก็คือ สารพิษอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำให้รู้จักกับค่า ORAC นะครับ ค่า ORAC คืออะไรครับ ค่า ORAC ก็คือค่าความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระของอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งถูกทดสอบจากห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์นะครับ อาหารหรือเครื่องดื่มที่มีค่า ORAC ยิ่งสูงนะครับ ประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระก็ยิ่งสูงตามไปด้วยนะครับ ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพของเราได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งเครื่องดื่มมากิพลัสนะครับ เป็นเครื่องดื่ม antioxidant ที่ทรงอานุภาพสูงสุดนะครับ มีค่าการต้านอนุมูลอิสระที่วัดได้สูงที่สุดในท้องตลาดนะครับ สูงถึง 249,225 ORAC ต่อขวดเลยทีเดียวนะครับ มากิพลัสนะครับ เกิดจากการรวมตัวของสุดยอดผลไม้ 12 ชนิดจาก 9 ประเทศทั่วโลกนะครับ ซึ่งมากิเบอร์รี่เนี่ยคือเบอร์รี่ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดในโลกและ จึงถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งเบอร์รี่อีกด้วย และยังผนึกพลังรวมกับ superfruit อีก 11 ชนิดนะครับ เช่นโกจิเบอร์รี่นะครับ ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระคาโรทีนอยด์ เสริมการทำงานกระบวนการกำจัดสารพิษในตับนะครับ ลดความเสี่ยงตับอักเสบ ช่วยซ่อมสร้างเซลล์ใหม่ในตับด้วยนะครับ อาร์ติโชกนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระไซนารินนะครับ ช่วยชะลอสภาวะเสื่อมของเซลล์ตับ ควบคุมการสร้างคอเลสเตอรอลในตับ และก็ยับยั้งไขมันเลว LDL ลดความเสี่ยงตับอักเสบ แล้วก็ลดไขมันสะสมในตับ แล้วก็มีการ mix กับ mixed berry นะครับ ผสานคุณค่าผลไม้แล้วก็เบอร์รี่หลากหลายชนิด เช่นอาซาอี แอปเปิล ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ แครนเบอรี่ chokeberry อะเซโรล่า องุ่นแดงนะครับ เสริมสร้างสารต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกาย ช่วยลดความเครียดของเซลล์และอวัยวะได้อีกด้วยนะครับ มากิพลัสผ่านเทคโนโลยีการผลิตสุดทันสมัยนะครับ เราใช้เทคโนโลยีการสกัดเย็นให้บริสุทธิ์นะครับ ผ่านการฆ่าเชื้อ UHT นะครับ มีการควบคุมคุณภาพชั้นสูง ปราศจากสารเคมีปนเปื้อน สารพิษโลหะหนัก และก็เชื้อโรคนะครับ และก็ทุกๆขวดนะครับจะมีการวัดค่าการต้านอนุมูลอิสระหรือค่า ORAC นะครับ เราจึงมั่นใจได้ว่าเราจะได้ประโยชน์และก็ความปลอดภัยสูงสุดนะครับ จากการดื่มผลิตภัณฑ์มากิพลัสของเราทุกๆขวดเลยครับ มากิพลัสนะครับผ่านการรับรองความปลอดภัยทั้งในระดับประเทศและก็ระดับนานาชาตินะครับ เพราะนั้นเรามั่นใจในประสิทธิภาพและความปลอดภัยได้แน่นอนนะครับ มากิพลัสช่วยให้เลือดของเราสะอาด และทำให้ตับของเราแข็งแรง มากิพลัสผ่านการทดสอบการต้านอนุมูลอิสระนะครับ โดยทีมผู้เชี่ยวชาญด้านการต่อต้านอนุมูลอิสระแห่ง Department of Recreation Sport and Health Promotion National Pingtung University of Science and Technology ประเทศไต้หวันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการดื่มมากิพลัสสามารถลดสารพิษในเลือดได้มากถึง 51% ใน 3 เดือน และก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการกำจัดอนุมูลอิสระได้มากขึ้นและเร็วขึ้นถึง 3 เท่าใน 3 เดือนนะครับ ผลลัพธ์ด้านการปกป้องตับเนี่ยสามารถทำให้ประสิทธิภาพการปกป้องตับเพิ่มขึ้นถึง 14% นะครับ การดื่มมากิพลัสสามารถเพิ่มทั้งชนิดและปริมาณสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติในร่างกายนะครับ ปกป้องครอบคลุมทั้งในและนอกเซลล์นะฮะ โดยสามารถเพิ่มเอนไซม์ SOD ที่ช่วยปกป้องนอกเซลล์ได้มากถึง 255% ใน 3 เดือนนะครับ แล้วก็เพิ่มเปปไทด์ GSH กลูตาไทโอนนะครับ ปกป้องในเซลล์และในตับได้มากถึง 246% ใน 3 เดือนนะครับ มากิพลัสจึงเป็นหนทางดูแลสุขภาพของเราอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างง่ายๆนะครับ สะดวกแล้วก็เกินคุ้มด้วยนะครับ เพราะใน 1 ช็อตของมากิพลัสมีสารต้านอนุมูลอิสระเทียบเท่ากับการรับประทานมะนาวถึง 250 ผลนะครับ หรือมะเขือเทศ 1.5 กิโลกรัมเลยทีเดียว องค์การอาหารและโภชนาการของอเมริกานะครับ แนะนำให้ประชากรควรบริโภคอาหารที่อุดมไปด้วยออแรกอย่างน้อย 3,000 ถึง 5,000 หน่วยต่อวันนะฮะ โดยเฉลี่ยคนทั่วไปบริโภคได้เพียง 1,200 ต่อวันเท่านั้นเองนะครับ ปริมาณที่เหมาะสมที่สุดก็คือ 12,000 หน่วยต่อวัน ซึ่ง 1 ช็อตของมากิพลัสมีค่าออแรกมากถึง 8,307 หน่วยแล้วนะครับ หากดื่ม 2 ช็อตนะครับ จะได้ค่าออแรกถึง 16,615 หน่วยเลยทีเดียว หากป่วยจากการทำร้ายอย่างรุนแรงของอนุมูลอิสระนะครับสำนักการแพทย์ทางเลือกของอเมริกานะครับแนะนำว่าควรบริโภคอาหารที่มีค่าออแลกถึง 100,000 หน่วยต่อวันนะครับ มีผู้บริโภคมากมายนะครับได้ทดลองดื่มมากิพลัสแล้วนะครับ ทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศ ต่างก็รู้สึกได้ถึงผลลัพธ์ที่ดีขึ้นของสุขภาพของตัวเองนะครับสามารถส่งเสริมกระบวนการทำงานต่างๆของร่างกาย เมื่อร่างกายแข็งแรงขึ้นก็สามารถต่อสู้แล้วก็ปกป้องโรคต่างๆได้ดีขึ้นนะครับหลากหลายตัวอย่างนะครับรู้สึกได้ถึงอาการที่ดีขึ้นเลย ท่านสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ icareishare.info นะครับ มากิพลัสมี 2 แพ็กเกจนะครับ 1 แพ็คคู่ 2 ขวดนะครับหรือเรียกว่า Duo Pack นะฮะราคาปกติอยู่ที่ 4,135 บาท ราคาสมาชิก 3,100 บาทครับ แพ็คที่2นะครับ เรียกว่าแพ็ค6ขวดนะครับหรือเรียกว่าแพ็คลังนะครับ ประกอบด้วย3แพ็คคู่ด้านในนะฮะราคาปกติ 12,405 บาทนะครับราคาสมาชิก 9,300 บาท แล้วก็มีเงิน cashback ให้สำหรับผู้ร่วมธุรกิจ BA 500 บาทต่อ 1 แพ็คด้วยนะครับ คราวนี้มาดูโปรแกรม AutoShip นะครับ สิทธิพิเศษเกินคุ้มสำหรับผู้ที่สมัครโปรแกรม AutoShip นะครับ โปรแกรม AutoShip เป็นการบอกรับผลิตภัณฑ์เพื่อให้จัดส่งฟรีถึงบ้านเป็นประจำทุกเดือนนะครับ เป็นเวลา 6 เดือนติดต่อกัน และชำระค่าผลิตภัณฑ์เป็นรายเดือนโดยหักจากบัตรเครดิตนะฮะ โดยกรอกใบสมัครร่วมโปรแกรมแล้วก็ยื่นต่อ Unilever Network Center ได้ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ ท่านจะได้รับสิทธิพิเศษและก็ความสะดวกสบายดังนี้นะครับ 1. สามารถชำระค่าผลิตภัณฑ์เป็นรายเดือนโดยหักผ่านบัตรเครดิตนะครับ 2. จัดส่งฟรีถึงบ้าน รับผลิตภัณฑ์ทุกเดือนต่อเนื่อง 6 เดือน 3. กรณียังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ ได้รับสิทธิ์สมัครสมาชิกฟรี เพื่อรับส่วนลด 25% ตลอดชีวิต รวมถึงได้รับส่วนลด 25% ในการซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Unilever Network อีกด้วยนะครับ 4. รับผลิตภัณฑ์สมนาคุณเกินคุ้มนะครับ ตามโปรแกรมที่ท่านเลือกนะครับ ตัวอย่างนะครับ เมื่อท่านสั่งซื้อผ่านโปรแกรม AutoShip 6 เดือนนะฮะผลิตภัณฑ์ Beyond Maki Plus แพ็ค6 ขวดนะครับ ราคาสมาชิก 9,300 บาทต่อเดือนนะครับ ท่านจะได้รับฟรี Beyond Maki Plus แพ็ค6 ขวด โดยจะจัดส่งให้ครั้งละ 2 ขวดในเดือนที่ 2 เดือนที่ 4 และเดือนที่ 6 ของโปรแกรมนะครับ และในกรณีที่ท่านเป็นผู้ร่วมธุรกิจ BA นะครับ Business Associate เนี่ย ท่านจะได้รับเงินคืน Cashback 500 บาทต่อแพ็คในทุกๆเดือนอีกด้วยนะครับ เป็นโปรแกรมที่ผู้สมัครได้รับประโยชน์เกินคุ้มจริงๆครับ และยังมีแพ็คผลิตภัณฑ์อื่นที่เข้าร่วมรายการ AutoShip อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Beyond Life Essential แพ็ค3กล่องนะครับ Beyond Maki Plus แพ็คคู่ แล้วก็ Beyond Life Essential แบบ 1 กล่องครับ ตัวอย่างวิธีการสร้างรายได้หลักแสนนะครับจากโปรแกรม AutoShip มากิพลัส นะครับเมื่อนำสุดยอดโปรแกรม AutoShip มาบวกกับพลังทวีค่านะครับเราสามารถสร้าง Passive Income รายได้หลักแสนได้เลยนะครับ โดยเริ่มต้นที่ตัวเราครับสมัครโปรแกรม AutoShip มากิพลัส แพ็ค 6 ขวด ดูแลสุขภาพของตัวเองครอบครัวและคนรอบข้างนะครับ ใช้ดีบอกต่อครับ แนะนำให้เพื่อนเข้าร่วมโปรแกรม AutoShip เหมือนเรา 6 ท่านนะครับ สอน 6 ท่านทำเหมือนเรานะครับ ใช้ดีแล้วบอกต่อโปรแกรม AutoShip มากิพลัส อีกคนละ 6 ท่านนะครับ ชั้นที่ 2 ก็จะมี 36 ท่านที่เข้าร่วมโปรแกรม 36 ท่านในชั้นที่ 2 บอกต่ออีกคนละ 6 ท่านนะครับ ก็จะกลายเป็น 216 ท่านที่เข้าร่วมโปรแกรมในชั้นที่ 3 216 ท่านบอกต่ออีกคนละ 6 ท่าน ก็จะกลายเป็น 1,296 ท่านที่เข้าร่วมโปรแกรมในชั้นที่ 4 รวมทั้ง 4 ชั้นนะครับ จะมีคนเข้าร่วมโปรแกรม 1,554 ท่าน คูณด้วยคะแนนโบนัส 102 คะแนนต่อแพ็คนะครับ คูณด้วย 6% 6% นี้ก็คือโบนัสเครือข่ายบวกกับโบนัสผู้นำ คูณกับด้วย 40 บาท คือค่าเงินคงตัว เปลี่ยนจากคะแนนโบนัสเป็นเงินบาทนะครับ รวมแล้วเราจะได้รับรายได้อยู่ที่ 380,420 บาทต่อเดือน นี่ยังไม่รวมโบนัสผลงานและโบนัสอื่นๆด้วยนะครับ โปรแกรม AutoShip มากิพลัส นะครับ นอกจากช่วยให้เราและครอบครัวมีสุขภาพร่างกายที่ดีแล้ว ยังช่วยเรามีสุขภาพทางเศรษฐกิจของครอบครัวที่ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สนุกกับการสร้างรายได้หลักแสนด้วยโปรแกรม AutoShip มากิพลัส นะครับ สวัสดีครับ